สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องนะคะ รวมถึงท่านที่ส่ง Super Thanks หรือกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ด้วย แล้วก็ท่านที่คอมเมนต์ต่างๆมากมายเลยนะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารให้ แล้วก็ให้คำแนะนำดีๆมากมาย แล้วก็ท่านที่ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่า โอ้โห อัปเดตเมื่อวานแบบฮอตขึ้นมาตอนเย็นๆกันเลยอะค่ะ สงสัยกันมากเลย ว่าพี่หลิงน้องออมเนี่ยเขาอยู่ที่เดียวกันหรือเปล่านะ นี่มันชุดคู่รักหรือเปล่า เอ แต่ดูเหมือนมันใช่เลยนะ หรือว่าเขาทำงาน หรือว่าเขาไปเดทกัน หรือว่าจุดๆๆบลาๆๆๆเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ในเวลาในช่วงประมาณ 6 โมงเย็นอะเวลาดินเนอร์อะเนี่ยเป็นภาพชุดเซ็กซี่น่ารักน่ารักตามสไตล์หลิงออมนี่แหละค่ะ แต่ว่า งานนี้แต่ละคนบอกว่าด้อมตายเรียบ ด้อมตายเรียบค่ะ ตายยกด้อมเลย ไม่มีใครฉุดใครแล้วนะคะ นาทีนี้ คือเซ็กซี่กันทั้งสองคนเลยค่ะ ปกติถ้าน้องออมใส่ชุดนี้อ่ะ พี่หลิงจะต้องคอยดึงเอาไว้ใช่ป่ะ แต่นี่พี่หลิงเอาด้วยอ่ะ เอาด้วย แล้วโพสต์ในเวลาใกล้ๆกันเลย เรียกได้ว่าบรรดาแม่จริงแม่ปลอมตายเรียบค่ะ ยกด้อมนะคะ <laughs> งานนี้เขาเรียกว่าเป็นการเอาคืนหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นชุดคู่รักกับเธอ ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้นะคะ ก็หรือว่าจะเป็นการทำงานด้วยกันของเมื่อวานก็ยังเป็นความลับอยู่ ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะ แต่ในเมื่อวานที่เป็นจริงเป็นจังเป็นทางการเลยก็คือการออกคลิป YouTube ของที่มีพี่แอนทองประสมเป็นพิธีกรใช่ป่ะ The Styler ของ The Mall อะค่ะ M Quartier Emporium The Mall Group นะ ออกมาทางช่อง YouTube นะคะ เมื่อวานเย็น ตอนประมาณเวลา 6:45 6 โมงเย็น เกือบทุ่มหนึ่งอะค่ะ รู้ป่ะ ไปส่องคอมเมนต์จีนมาคือตื่นเต้นกันใหญ่ บอกกี่โมงกี่โมงดูได้ทางไหนอะไรอย่างเงี้ย เตรียมดูตั้งหน้าตั้งตารอเลยค่ะ แล้วก็บางส่วนบางช่วงบางตอนของเนื้อหาน่าจะเป็นช่วง teaser เพราะตอนที่เอทำอยู่เนี้ยยังไม่ถึงเวลาที่ออกอากาศนะคะ ทางช่อง YouTube ก็จะมี teaser ปล่อยมาก่อน แม่จีนดูแล้วดูอีก อมยิ้มแล้วอมยิ้มอีก พร้อมกับยกตำแหน่งสามีแห่งชาติให้กับพี่หลิงหลิงไปแล้วค่ะ ขำมากเลย เพราะมันมีบางช่วงบางตอน ที่หลิงหลิงอ่ะอุ้มน้องออมยกขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ หลายคนเห็นช็อตนี้เข้าไปบอกอุ้มอีกแล้วสุดยอดสามีนะคะแต่เขาบอกว่าเขาขัดใจ ว่าพี่ช่างกล้องอะมาบังนะเขาบอกโอ้กะจะดูถ้าอุ้มแบบให้เต็มตาซะหน่อยช่างกล้องดันมาบังซะนี่ เอาเป็นว่า <laughs> ก็คือถ้าอยากจะดูเต็มๆแบบ ช่างกล้องไม่มีบังก็ต้องรอดูรายการจริงอะค่ะ เดี๋ยวถ้ารายการจริงออกแล้ว feedback ยังไงจากโซเชียลทางจีนเดี๋ยวเอจะมาอัปเดตให้อีกคลิปนึงนะอันนี้อัดไว้ก่อนที่จะออกจริงนะก็คือเป็น teaser อะไรประมาณนี้ค่ะเขาก็วิจารณ์แค่ teaser ก็วิจารณ์กระหน่ำกันเยอะมากเลยนะคะแต่ละคนบอกโอ๊ยรำคาญตากล้องก็แซวกันขำๆอะค่ะ แล้วก็แซวน้องออมกันมากๆเลยก็คือเฮ้ยน้องออมหน้าแดงเลยอะแต่พี่หลิงหน้านิ่งๆ แล้วเขาก็วิจารณ์กันไปถึงรองเท้าที่น้องหลิงใส่ด้วยนะเพราะตอนงานแฟนมีตที่เราเห็นกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการคือ น้องหลิงอุ้ม น้องออมขึ้นมาใช่ปะอันนั้นอะส้นเข็มรองเท้าส้นสูงและส้นเข็มคือเล็กๆแต่เขาบอกอันนี้ยังดีหน่อยนะเป็นส้นหนาหน่อยสูงจริงแต่หนาหน่อยก็ยังโอเคอ่ะเขานับถือใจพี่หลิงตอนงานแฟนมีที่ฮ่องกงมากๆคือส้นเข็มแล้วอุ้มขึ้นมา บางคนถึงกับแซวว่าจริงๆงานแฟนมีที่ฮ่องกงพออุ้มเสร็จอ่ะพี่หลิงน่าจะแบบหมุนเป็นวงกลมด้วยอ่ะนึกถึงหนังที่เวลาพระเอกอุ้มนางเอกไปแล้วก็จะหมุนเป็นวงกลมอย่างนั้นนะคะเขาบอกเธอเขาเล่นเกมกันอยู่ยืนอยู่บนกระดาษเธอยังจะให้เขาหมุนได้ยังไงที่จำกัดว่างั้นนะคะหลายคนบอกว่า ก็จริงๆพี่หลิงอาจจะอยากหมุนตัวอุ้มเสร็จแล้วหมุนตัวไปรอบๆด้วยนะแต่ว่า สังเกตเห็นว่าวันนั้นน้องออมใส่สั้นมากถ้าอุ้มแล้วหมุนเนี่ยอาจจะไม่งามนี่แต่ละคนบอกโอ๊ยสามีคนนี้ละเอียดรอบคอบดูแลภรรยาเป็นอย่างดียกตำแหน่งให้เลยค่ะสามีแห่งชาตินี่ถึงขนาดว่าแซวพี่หลิงใหญ่เลยนะบอกว่าการที่พี่หลิงแบบหาจิมอ่ะเข้ายิมแบบ หนักๆอ่ะ ไม่เสียแรงที่เข้ายิมอย่างหนัก ก็แซวพี่หลิงอีกแล้ว หลายคนทางแฟนๆชาวจีนบอกว่า ดาราจีนผู้ชายอ่ะ อุ้มนางเอกยังอุ้มไม่ไหวเลยนะคือพี่หลิงแซงหน้า พี่หลิงหลิงแซงหน้าแล้วแซงหน้าพระเอกชาวจีนแผ่นดินใหญ่ เขาบอกโอ้โหเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวจูบเดี๋ยวกอดเดี๋ยวหอมเดี๋ยวอะไรกระซิกกระซิกอะไรกันแบบ เขาบอกสวีทต่อไม่หยุดแล้วนะคะ เขาก็บอกโอ้ยอย่างนี้สิมันได้อย่างนี้สิให้มันมีโมเมนต์ให้ได้เมากันคือมีผลงานใหม่ๆทุกวันอ่ะมันเหมือนยาชูกำลังอ่ะ เขาก็รอดูอยู่นะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเขาแบบว่า เนี่ย ดูเสร็จเดี๋ยวเขาต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่อะนะ แต่ว่ากว่าจะดูเสร็จมันดึกแล้วกว่าเขาจะวิจารณ์ก็ดึกอีกนะ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเอจะลองดูว่านะเขามาวิจารณ์อะไรกันยังไง feedback ของแม่จีนขำมาก ของแม่ไทยก็ขำไม่แพ้กันเนี่ย เรื่องชุดคู่รักเนี่ย มันเซ็กซี่จริงๆนะเขาบอกงานนี้ไม่มีใครฉุดใครแล้ว ไม่มีใครแบบเตือนใครแล้ว ไปกันหมด ไปทั้งคู่ เซ็กซี่กันแบบไม่มีใครเตือนใครแล้วนาทีนี้ ตายสงบศพสีชมพูเลยเจอชุดนี้เข้าไป มันให้สงสัยไงว่าเป็นงานหรือว่ายังไงเขาเนาะก็โพสตอนเย็นๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ยังไง คือมันต้องเล่นเกมอย่างนี้แหละให้แฟนๆดูฉงนนิดนึง มโนนิดๆว่าเอ๊ะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า หรือว่า จงใจนัดกันแต่งชุดคู่รักเปล่า หรือว่าบังเอิญ หรือว่าถ่ายงาน หรือว่าไปกินข้าวกันเองอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีให้ตั้งคำถามให้แฟนๆต้องตั้งคำถามอยากรู้นะมันจะเรียกกระแสขึ้นมา แสดงว่าคู่นี้เขาเล่นเกมเป็นนะคะ หล่อเลี้ยงกระแสเอาไว้ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละที่แฟนๆต้องการ เขาบอกเนี่ย ขิงกันยังไง เอาคืนกันยังไงให้แฟนๆคนดูได้กำไร <laughs> ก็ต้องนะ เรียกได้ว่าคืนกำไรให้กับแฟนๆและผู้ชมกันบ้าง เดี๋ยววันนี้มันจะมีงานที่ทั้งคู่ไปออกงานอีเวนต์ของโทรศัพท์ Oppo ด้วยกันนะคะใช่ไหม ก็จะจัดที่สามย่านมิตรทาวน์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดถูกยังไงขออภัยเอาไว้ตรงนี้ก่อน สามย่านมิตรทาวน์ถ้าจำไม่ผิด แล้วเดี๋ยวมันคงมีโมเมนต์ฟินๆให้แฟนๆได้ ฟินๆแล้วก็ได้ จิกหมอนกันอีกอะนะ เดี๋ยวมันต้องมี เดี๋ยวมันต้องมี เดี๋ยวมันต้องมีแบบสัมภาษณ์อะไรคู่กัน แล้วมีโมเมนต์อะไรให้มัน ชื่นอกชื่นใจของเราแฟนๆอะนะ เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาอัปเดตในคลิปหน้าละกันสำหรับคลิปนี้ ตายเรียบยกด้อมไหมคะ มาวิจารณ์คอมเมนต์กันหน่อย แต่เอเห็นแล้วแบบมันเซ็กซี่เล็กๆ น่ารักดีนะ ก็เหมาะกับวัยของน้องเขาอะค่ะ ไม่ได้เกินงาม ถ้าในส่วนตัวสายตานะเอนะ แต่น้องออมแต่งอย่างนี้ต้องมีคนไปอยู่ใกล้ๆ คุ้มครองด้วยนะ เขาบอกปกติพี่หลิงจะไม่ให้น้องออมแต่งอย่างนี้เลยนะ ถ้าพี่หลิงไม่ได้อยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวโดนตีก้นนะน้องออม อ่ะ เอาเป็นว่าคิดเห็นกันยังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ